หากระบะไว้ใช้งานสักคันที่ผ่อนเบาๆ เครื่องยนต์ทนทานและประหยัดน้ำมันต้องคันนี้เลยค่ะ กับ Revo Smart Cab Z Edition วันนี้จัดมาให้แล้วนะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่อนเบาๆ เริ่มต้นเพียง หกพันเก้าร้อย บาท ได้รถมือแรกประวัติเช็คศูนย์นะคะ และไมล์น้อยมากๆ ไมล์เพียงหลักหมื่น นี่ไฟหน้าเดิมๆนะคะ สีนี่แบบใสกิ้งมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กเดิมโรงงานค่ะ รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆ ทั้งทนทานและประหยัดน้ำมันส่วนภายใน นี่เลยภายในของเขานะคะ มาพร้อมกับเบาะที่รับสรีระได้ดีมากๆเลยค่ะ สภาพสวยสะอาด และยังมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ค่ะ รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่านั่งสบายค่ะ ไม่ว่าจะการใช้งานในครอบครัว ตอบโจทย์เชิงพาณิชย์นะคะ หรือว่าใช้งานในกิจการค้าขายอะไรต่างๆ ส่วนด้านหลังก็กว้างอยู่แล้วนะคะ สามารถนั่งได้สบายๆเลยค่ะ หรือว่าจะขนของก็ตอบโจทย์มาพร้อมกับลำโพงให้ด้วยนะคะ เส้นสายด้านข้างของเขานี่เลยค่ะ สภาพนี่เสียงใสกิ้งแบบนี้เลย ที อาร์ คาร์คัดมาให้แล้ว และนี่ด้านท้ายของเขานะคะ มาพร้อมกับกันชนท้าย มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยค่ะ ไฟเบรกดวงที่ สาม เพิ่มความปลอดภัยเวลาขับขี่ ไฟท้ายเดิมๆแบบนี้ทรงใหญ่แบบนี้นะคะ วันนี้จัดมาให้แล้วค่ะ และรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆเลยนะคะ เป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์ เรามีการขัดสีเคลือบแก้วก่อนส่งมอบ มีดูแลฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ด้วยนะคะ และวันนี้ ที อาร์ คาร์จัดให้ค่ะกับ Revo Smart Cab Z Edition ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับราคาเริ่มต้นเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนที่ หกพันเก้าร้อย บาท สนใจรุ่นนี้เข้ามาชมรถจริงได้ที่ ที อาร์ คาร์เสรีไทย หรือทักออนไลน์มาได้เลยนะคะ